สวัสดีค่ะ หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะคะ วันนี้เต็งจะพาทุกคนมาเที่ยวงานคริสต์มาสกันค่ะ ถึงเมืองไทยเนี่ยจะไม่มีหิมะตกมากมายนะคะ แต่อากาศก็เย็นลงนะคะทำให้เราสามารถใช้น้ำหอมพวกนี้ได้อย่างไม่เคอะเขิน แต่ว่าใช้ให้เบาสเปรย์ลงนิดนึงนะคะอ่ะตัวแรกเลยค่ะ คือ นี่ค่ะ Kenzo Jungle L'Elephant นะคะ คุณเคนโซ ทากาดะเนี่ยนะคะเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเขาเนี่ย ตั้งชื่อบูติกแรกของเขาในปารีสเนี่ยว่า Jungle นะคะก็หมายถึงว่าแบบ มีสิงสาราสัตว์มีอะไรมากมายอยู่ในบูติกนะคะตอนนั้นเป็นอะไรที่ยอดฮิตมากเลย เพราะว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยชอบดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่นค่ะแต่ต้องเจ๋งจริงๆนะถึงจะ สามารถแบบขายของเขาได้นะคะเจ๋งยังไงก็ถึงปัจจุบันนะคะเห็นวัยรุ่นไหมคะที่เขาชอบใส่เสื้อเสืออะไรเงี้ยคือวัยรุ่นเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเคนโซเนี่ยเขาเป็น legend อะตั้งแต่ยุคสมัยเราหรือตั้งแต่ยุคสมัยแม่เราอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นน้ำหอมเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาค่ะตัวเนี้ยที่ออกมาตั้งแต่ปี 1996 เนี่ยก็จะไม่ได้เป็นน้ำหอมที่อ่อนบางเหมือนรุ่นหลังๆนี้นะคะเต็งเรียกขวดนี้ว่าเป็น the most powerful perfume in my collection เลยค่ะเพราะว่ากลิ่นเขาเนี่ยฟุ้งทนกระจายไปสามบ้านแล้วก็ เป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์มากแล้วก็ยังให้มีความรู้สึกว่าอยู่ในเทศกาลคริสต์มาสด้วยนะคะ ด้วยความที่มันแรงเต็งจะไม่ฉีดเข้าผิวนะคะแต่เต็งจะ หอมมากๆฉีดมาปุ๊บนะคะก็ได้กลิ่น ทุกอย่างเลยค่ะที่เป็น cardamom cumin อะไรอะ caraway หรือว่าจะเป็น clove clove นี่คือตัวหนักๆตัวใหญ่เลยนะคะคือตัวกานพลูตัวยี่หร่านะคะไม่ว่าจะเป็นยี่หร่าแขกหรือว่ายี่หร่าดำนะคะแล้วก็กระวานทุกอย่างที่เป็นความ spicy นะคะเขาก็เลยบอกว่า elephant เนี่ยชื่อก็บอกแล้วช้างเนี่ยเดินไปไหนเนี่ยทุกคนได้กลิ่นนะคะเดินไปไหนทุกคนได้ยินเสียงนะคะกลิ่นของเขาเนี่ย เป็นความที่รวมเครื่องเทศกับความเป็นเอเชียเพราะว่าเขามีโน้ตมะม่วงอยู่ในนี้ด้วยค่ะน่ารักมากอ่ะเหมือนกับกินมะม่วงที่เป็นแกงอ่ะหรือว่าเหมือนกับเวลาเราไปวัดแขกแล้วก็ได้กลิ่นแบบดอกไม้หลายๆอย่างผสมกันกับธูปเทียนนะคะแต่ว่าน้ำหอมตัวนี้ ถ้าใจไม่ถึงเนี่ยใช้ยากค่ะเพราะว่าไม่ใช่เป็นน้ำหอมแบบหน่อมแนมอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ คนที่ปรุงตัวนี้ก็คือโดมินิกโรปองนะคะโรพิยงเนี่ยนะคะเป็นคนที่เก่งมากเลยทำหลายตัวมากเดี๋ยวเต็งจะมาเล่าให้ฟังอีกในคลิปหลังๆนี่นะคะแล้วก็เขาเป็นวานิลาที่เผ็ดค่ะก็เลยนึกถึงความเป็นเครื่องเทศขนมอบอะไรเงี้ยใช้ในวันคริสต์มาสเนี่ย perfect เลยนะคะ ตัวต่อไปที่มีอารมณ์คล้ายกับตัวนี้นะคะ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยจะไม่ฟุ้งเท่ากับไอตัว Kenzo Elephant นี่นะคะเดี๋ยวอวดขวดนิดนึงก่อนจะไปนะคะดูฝาเขาสิคะน่ารักไหมสวยมากค่ะแล้วก็แข็งแรงมากอ่ะ เนี่ยเวลาเปิดจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็มีตัวหนังสือเล็กๆน่ารักดีเคนโซตรงนี้นะคะ ของผู้ชายเนี่ยจะเป็นรุ่นลิงนะคะ รุ่น monkey น่ารักอะแต่ว่าเต็งไม่เคยหาได้เลยเต็งเคยเห็นเมื่อนมนานมาแล้ว แต่ตอนนี้ไม่เคยเห็นอีกต่อไปเลยค่ะ ใครเห็นแล้วช่วยแนะมาด้วยนะคะเพราะอยากได้ อ่ะตัวต่อไปที่มีอารมณ์ขนมอบเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะเหมาะในช่วงคริสต์มาสนี้นะคะ ก็คือนี่ค่ะ บ้านโปรดเต็งเลย Serge Lutens นะคะ Jeu de Peau นะคะ Jeu de Peau แปลว่า skin games ค่ะ ก็คือว่าน้ำหอมตัวนี้เวลาฉีดมาที่ผิวเนี่ย ฉีดมาที่ skin game เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ จากตอนแรกเนี่ย อันนี้ฉีดได้เนาะ เพราะว่ากลิ่นเขาไม่แรงเท่าตัวนู้นนะคะ หลายคนบอกว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นครัวซองนะคะ แต่ว่าต้องเป็นครัวซองที่ไหม้หน่อยนึง เพราะว่ามันมีกลิ่นแบบ มะพร้าวคั่ว แล้วก็มีโน้ตหลักของเขานะคะ ตัวนี้คือนม แต่ว่าเหมือนนมที่เอามาอุ่นอุ่นให้ร้อน แล้วก็ใส่เครื่องเทศลงไปสักนิด ใส่ไม้จันนะคะ ใส่ เหล้าใส่มะพร้าวคั่ว ใส่แอปริคอต มันจะเหมือนคริสต์มาสเค้กที่อบและมีผลไม้นะคะ แล้วก็โน้ตอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างในนี้นะคะ ก็จะมีโน้ตเหมือนเหล้าอ่ะlicorice นะคะ หรือว่าที่เรากินริโคล่าอะไรเนี่ย แต่ว่าโน้ตเนี้ยมันจะเหมือนเหล้าของ คนกรีกที่เขาเรียกว่าอูโซนะคะ ส่วนคนตุรกีเรียกเหล้าชนิดนี้ว่าราคีนี่แต่งก็มีเพิ่งกินหมดเองนะคะ เวลากินเขากินกับน้ำกลิ่นเขาจะมีความแบบlicorice แรงมากเลย ซึ่งมันก็โน้ตน้ำหอมเนี่ยตัวนี้ก็คล้ายๆนะคะ ก็จะมีความ boozy แต่ก็ ให้อารมณ์เหมือนเราอยากจะเฉลิมฉลองเหมือนกินขนมอยู่ที่บ้านผิงไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะตัวต่อไปขนมอีกแล้วนะคะเรายังอยู่ในหมวดหมู่ขนมคริสต์มาสกันอยู่นะคะ ตัวต่อไปคือตัวนี้ค่ะ คือ ชื่อว่า Like This นะคะ ชื่อน้ำหอมตัวนี้ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ อันนี้เต่งต้องฝึกมานะคะ Etat Libre d'Orange นะคะ ยาวมากหรือว่าคนไทยเรียกมันว่าอีแตดเนี่ยนะคะ ไม่เพราะค่ะ Etat Libre d'Orange นะคะ Like this เห็นไหมคะ เป็นสีส้มตรงนี้นะคะ ตอนที่เขาสร้างน้ำหอมตัวนี้เขาจะนึกถึง ดาราหนังฮอลลีวูดซึ่งเป็นคนอังกฤษชื่อว่า ทิลดา สวินตันนะคะ ใครรู้จักบ้างยกมือขึ้นนะคะ คือ White Witch แห่งนาเนียนั่นเองนะคะ เล่นหนังหลายเรื่องมาก คอนสแตนทีน ออร์แลนโดนะคะ เป็นผู้หญิงผมสีส้มเนี่ย หรือว่า carrot เนี่ย Carrot Top เนี่ยเขาจะเรียกอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เปรี้ยวเก๋มาก คือมีความเป็น เขาเรียกว่า เหมือนผู้ชายอะผมสั้นๆ แต่งตัวเก๋ๆ ใส่เสื้อเชิ้ตเหมือนผู้ชาย แต่แบบมีความเป็น fashionista มาก แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ย พอสร้างน้ำหอมตัวนี้แล้วนึกถึงผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาก็จะไม่เอาน้ำหอมที่ออกมาเป็นแบบดอกไม้ หรือว่าน้ำหอมที่ออกมาเป็นแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยนะคะ น้ำหอมตัวนี้เปิดมามีความทำให้เรางงนิดนึงนะคะ อันนี้ขอฉีดอากาศอีกเพราะเต่งยังมีอีกตั้ง 3-4 ตัวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ดีกว่าค่ะ เพราะตะกี้อากาศยังอบอวลไปด้วยเคนโซอยู่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เขาบอกว่าไม่มีโน้ตแครอทแต่เต็งอะด้วยความที่เราคิดไปแล้วไงว่าสีมันคือแครอทแล้วก็ inspire กับผู้หญิงที่มีผมสีแครอทเนี้ยแต่ก็มันต้องมีโน้ตแครอทแน่ๆเลย แต่ก็ไม่มีค่ะ กลายเป็นมีโน้ตฟักทองซะอย่างนั้น ก็เหมือนพวก pumpkin cake หรือว่า pumpkin spice นะคะ อย่างร้านกาแฟหลายร้านเนี่ย เวลาช่วงคริสต์มาสเนี่ย หรือว่าไม่รู้ว่าที่กรุงเทพเขาจะมีหรือเปล่านะคะเผอิญว่าอยู่ต่างจังหวัดเลยไม่รู้ เวลาเขาจะทำช่วงคริสต์มาสเนี่ย หรือว่าช่วงฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวเนี่ยเขาจะมีกาแฟเขาเรียกว่า pumpkin spice นะคะ ฝรั่งเนี่ยเขาจะบ้า pumpkin มาก อะไรก็ตามที่เป็นฟักทองแล้วก็ใส่ cinnamon ใส่อะไร spicy ใส่ขิงใส่อะไรไปเนี่ยชอบหมดนะคะ น้ำหอมตัวนี้ก็จะมีความเป็น ฟักทองนะคะ แล้วก็จะมี ส้มแล้วก็มีขิงอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็ยังมีความแป้งนิดนึงจาก heliotrope ซึ่งเป็นดอกไม้สีม่วงที่เป็นพุ่มๆนะคะ แล้วก็มีความเก๋ซึ่งตัดเลี่ยนกับ vetiver นะคะ ก็คือหญ้าแฝกนั่นเองนะคะ น้ำหอมตัวนี้ออกมาก็ดังสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เขามีหลายแบบเพราะบ้านนี้น้ำหอมเขาแปลกมาก ขวดนี้ถือว่าแปลกน้อยสุดนะคะ อ่ะ ต่อไป อ่ะหมดแล้วนะคะ หมวดขนมนะคะ ต่อไปเราจะมา น้ำหอมที่นึกถึงคริสต์มาสคืออะไรเอ่ย นี่ค่ะ เพิ่งได้มาไม่นานนี้เองนะคะ จากบ้าน Andy Tauer นะคะ ซึ่งชื่อว่า L'air des Alpes Suisses พยายามอ่านมากเลยนะคะ ก็คือน้ำหอมแห่งเทือกเขาขุนเขาสวิสนั่นเองนะคะเต็งตื่นเต้นมากเลยตอนได้ยินเรื่องน้ำหอมขวดนี้ เพราะว่าเป็นน้ำหอมที่นอก comfort zone ของเต็งนะคะ เต็งคิดว่า มันคงจะเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากอะดมแล้วนึกถึงสวิสนะคะ เพราะจริงๆแล้วเต็งไปสวิสแทบทุกปีอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบเทือกเขาสวิสที่แบบว่านึกถึงหิมะ ตอนเราอ่านรีวิวนี่ก็แบบว่า โอ้โห มันจะออกมาแนวไหนเนี่ย แต่พอได้มาจริงๆ โอ้ช็อกค่ะ อึ้งไปค่ะ อันนี้ฉีดห้องได้เลย เพราะว่าน้ำหอมตัวนี้เหมือนสเปรย์ปรับอากาศ ก็คือก็จริงอ่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับสเปรย์ปรับอากาศให้รู้สึกดีเหมือนกับอากาศโปร่งๆ เย็นๆ อากาศเทือกเขาแบบสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แต่ใช้เวลานานมากเลยที่จะทำความเข้าใจกับเขา เพราะว่าแต่ว่ามันไม่เหมาะที่จะอยู่บนผิวคนนะคะ แต่เมื่อเร็วๆนี้พอแต่งใช้เข้าไปเรื่อยๆเนี่ย ก็แปลกดีนะ เพราะว่าคุณแอนดี้ทอเวอร์เนี่ยเขาเนี่ย ไม่ได้เป็นแค่ศิลปินค่ะ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ เขาเป็นนักเคมี เพราะฉะนั้นเวลาเขาทำน้ำหอมเนี่ย เขาจะมีความที่แบบไม่เหมือนศิลปินคนอื่นอ่ะ เขาก็จะคิด beyond นั้นไป เพราะฉะนั้นกลิ่นนี้ที่ออกมาเนี่ยเขาใช้ ambergris หรือว่าเรียกว่าอ้วกวาฬนะคะ ใครดูข่าวเนี่ยก็จะเห็นคนใต้ที่เจออ้วกวาฬก้อนหนึ่ง10 ล้าน 20 ล้านนะคะแต่เองเนี่ยก็ชอบไปเดินหน้าทะเลค่ะ เพราะว่าเผื่อเจออ้วกวาฬบ้าง ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเจอค่ะ เจอแต่ขอนไม้ อ่ะ anyway นะคะน้ำหอมตัวนี้เขาชื่อเทือกเขาแห่งสวิตเซอร์แลนด์จริงเลย เพราะว่ากลิ่นที่เขาเปิดออกมาเนี่ยเป็นเหมือนกับไม้สนต่างๆนะคะ คราวนี้ไม้สนสวิสเนี่ยมันมีหลายอย่างมาก หรือว่าไม้สนของเทือกเขาแอลป์เนี่ยมีหลายแบบมากก็คือสน pine needle ที่เป็นทิ่มๆแหลมๆ หรือว่าจะเป็น birch นะคะที่เป็นแบบไม้ที่แบบ ยาวๆเหมือนไม้เรียว หรือว่าจะเป็น fir นะคะที่เป็นเหมือนต้นคริสต์มาสเนี่ย เต็งก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่า มันก็เหมือนบ้านเราอะนะที่มีกล้วยไม้หลายแบบที่มี ต้นสนทะเลของเขาก็จะเป็นต้นสนไม้ป่า ซึ่งขวดเนี้ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกับหิมะ ต้นสน แล้วก็ให้ความรู้สึกว่าเราอยู่ที่ประเทศหนาวจริงๆ แล้วก็ให้ความรู้สึกว่านี่แหละคริสต์มาสคือ white Christmas ที่ประเทศเราไม่มีอ่ะน้ำหอมขวดเนี้ยก็พาเราไปในที่นั้นๆน่ะชอบมากเลยค่ะ แล้วโน้ตเขาเนี่ยเยอะมากเลยก็คือเวลาเปิดกลางปิดเนี่ยผสมปนเปกันไปหมดเลย แต่ออกมาได้ดีมากเลย มีลาเวนเดอร์ด้วย มี tonka bean ด้วย แต่พอผสมออกมาเนี่ยดีอะแต่ใช้เวลามากเลยกว่าจะเข้าใจมันว่าเออน้ำหอมแบบนี้มาอยู่บนตัวคนได้ไม่ใช่แค่น้ำหอมสเปรย์ฉีดห้องน้ำนะคะเออเขาเป็น genius จริงๆ มีอีกตัวหนึ่งที่เต่งได้มาเดี๋ยวเต่งจะมาเล่าให้ฟังคลิปหน้าแล้วกันนะคะ อ่ะน้ำหอมพวกนี้ที่เต่งแนะนำมาเนี่ยเป็นน้ำหอมที่เหมาะกับฤดูที่เย็นลงหน่อย หรือว่าใช้สเปรย์ให้น้อยลงหน่อย เพราะว่ามันมีความฉุนและฟุ้งมากนะคะ แต่ตัวต่อไปเนี่ยไม่เลย แต่เต็งต้องเอาตัวนี้มารวมอยู่ด้วยเพราะดูขวดสิคะ so Christmassy ดูแล้วเป็นคริสต์มาสมากเลย เป็นเหมือนกับเทียนคริสต์มาสนะคะ เขียวแดงเห็นไหมคะ แล้วน่ารักอ่ะ มาจากบ้าน Avon นะคะ หรือคนไทยเรียกว่า Avon นะคะ ใครรู้บ้างว่า Avon เนี่ยเป็นบริษัท ขายตรงอันดับ 2 ของโลกนะคะ ต่อจาก Amway นะคะ จริงๆแล้วเกิดขึ้นมาจากประเทศอังกฤษ แล้วก็ไปโด่งดังที่อเมริกา ตอนนี้คนบราซิลบริษัทNatura ซื้อไปซะละ แต่ว่าของคนไทยรู้สึกว่าก็ยังมีนะ ก็แบบว่าเห็นตามร้านพรีมีนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าพวกขายตรงยังจะมี Avon อยู่หรือเปล่านะคะอ่ะอันนี้ฉีดที่ตัวได้เลยนะคะ ข้างนี้เป็นตะกี้เป็นKenzo Jungle Le Fong ไปแล้ว ข้างนี้เป็น Like This ไปแล้ว ตรงนี้แล้วกัน แต่จริงตัวนี้เบามาก หอมมาก ชื่อว่าไฮคุ เห็นไหมคะทำไมชื่อเป็นญี่ปุ่นนะคะ Avon ก็ทำน้ำหอมตัวนี้ที่ชื่อ ไฮคุเนี่ยรอบแรกเนี่ยที่เขาออกมาในปี 2000 นะคะ จะเป็นขวดเหมือน JD ญี่ปุ่นนะคะ แต่นี้เป็น รุ่นที่ออกมาเฉลิมฉลองงานคริสต์มาสนะคะ ก็จะเป็นขวดสีนี้นะคะ กลิ่นของเขาเนี่ยก็จะมีความเป็นญี่ปุ่นคือ เวลาคนตะวันตกเนี่ยฝรั่งมองเราเนี่ยมองคนญี่ปุ่นเนี่ยจะมองว่าเป็นคนที่เซนมีความสงบนะคะ แล้วก็มีอะไรที่แบบราบเรียบสวยงาม แต่เป็นอะไรที่แบบไม่ได้หวือหวาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นกลิ่นนี้ก็จะออกมาเป็นแบบเหมือนกับ มีผลส้มนะคะ มี ส้มยูสุแล้วก็มีส้มความควอดนะคะส้มจี๊ดแล้วก็มีส้มโอนะคะแล้วยังมีกลิ่นมัสอ่อนๆใช้ง่ายมาก ไม่ทนไม่ฉุนไม่ฟุ้งอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นต้องคอยเติมมาทั้งวันค่ะแต่ว่ามันน่ารักดีแล้วก็สดชื่นนะคะคริสต์มาสบ้านเราก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้หนาวมากก็เติมแล้วเติมอีกได้เลยนะคะน้ำหอมตัวนี้เป็นน้ำหอมที่กลิ่นเหมือนน้ำหอมตัวนี้ที่ถึงชอบชื่อว่า China Rain นะคะซึ่งไม่มีขายที่เมืองไทยก็ถือว่าใช้แทนกันไปได้นะคะ อ่ะตัวสุดท้ายนะคะที่จะมาพูดถึงนะคะคือตัวนี้ จะบอกว่า ขวดสวยมากเลย สวยมากๆมากๆมากๆนะคะชื่อว่าเป็นน้ำหอมจากบ้านโคชานะคะโรชานะคะ ซึ่งชื่อว่า Byzance นะคะโอ้โหอ่านยากจังเลยนะถ้าอ่านเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะน้ำหอมขวดนี้นี่คือรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาเมื่อปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดปี 2019 นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ขวดแรกเริ่มตั้งแต่สมัยแบบดึกดำบรรพ์คือ 1987 นมนานมากคือเป็นน้ำหอมที่เป็น legend ของบ้านนี้เลยเขาก็เลยคิดว่าถ้าเกิดจะทำน้ำหอมอะไรใหม่ๆมาเนี่ยก็ควรจะทำน้ำหอมที่เคยเป็น legend มาแล้วนะคะก็ทำกลิ่นนี้ออกมานะคะซึ่งในปี 1987 เนี่ยน้ำหอมตัวนี้เขาก็จะมีความแบบความ idealize นะคือน้ำหอมที่มีกลิ่นแบบเหมือนแสงแดดแล้วก็มีความเผ็ดเยอะซึ่งน้ำหอมปี 80 ก็อย่างนั้นแหละคือต้องเป็นน้ำหอมที่ยิ่งใหญ่เวลาดมแล้วรู้สึกแบบเวลาเดินผ่านแล้วใครก็ต้องได้กลิ่นเราแล้วก็เป็นน้ำหอมที่แบบ powerful มากคราวนี้พอโรชาสเขาคิดว่า ทำยังไงให้น้ำหอมเนี่ยทันสมัยแล้วก็ให้สาวหลายๆวัยได้ใช้กันได้โดยที่ไม่รู้สึกเคอะเขินและรู้สึกว่ามันเชยเกินไป outdate เกินไปนะคะเขาก็เลยทำน้ำหอมที่ลด aldehyde นะคะแล้วก็ลดความเผ็ดลงนะคะก็จะเน้นวานิลา เวลาแต่งใช้อันเนี้ยตอนเปิดใช้ครั้งแรกแต่งนึกถึงขนมหวานของฝรั่งเศสอันหนึ่งนะคะเนื่องจากโน้ตอันเนี้ยมันมี วานิลากับ แพรที่เด่นชัดนะคะแต่งนึกถึง ลูกแพรที่เอาไปต้มในไวน์แดงแล้วก็ใส่ฝักวานิลาไปหน่อยนะคะลูกแพรชนิดนี้ต้มอยู่ที่จริงๆแล้วเป็นขนมของเมืองเบอร์กันดีนะคะของรัฐเบอร์กันดี แล้วก็ที่ตลกมากเพราะว่าเวลาต้มเสร็จเนี่ยลูกแพรมันก็จะเหี่ยวใช่ไหมคะมันก็จะจากที่มันแบบตึงๆมันก็จะเหี่ยวแล้วก็จะแดงๆหน่อยนะคะคนฝรั่งเศสก็เรียกลูกแพรชนิดนี้ว่า bonne femme นะคะซึ่งแปลว่า old wife คือเมียแก่ๆที่เหี่ยวโอ้อะไรเนี่ยใจร้ายจังเลยเมียแก่ๆที่เหี่ยวก็ยังแซ่บได้เนอะอ่ะกลับมาลองฉีดดูนะคะเต็งจะหา อ่ะตรงนี้ยัง <laughs> เขาเปิดมาด้วยวานิลาหอมมาก ตอนที่เปิดครั้งแรกเนี่ยนะคะ แต่คิดว่ามันมีความคล้ายกับบ้านแกแลงนะคะ L'Instant นะคะ ชอบมากเลย มันมีแบบ มันจะวานิลาแต่ก็ไม่จ๋านัก แล้วก็มีความ เปรี้ยวๆหวานๆของแพร มีโน้ตที่แบบ แปลกอะแต่ก็มีความคล้ายกับน้ำหอมที่ยอดฮิตหลายอัน อย่างเช่น Armani Code ก็คล้ายๆนะคะ แต่ว่าแต่งชอบอะเพราะว่าขวดเขาสวยมากอะ อาจจะน้ำหอมอาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนตัวอื่นที่แบบดมแล้วว้าวรู้เลยว่าเป็นตัวนี้นะคะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นน้ำหอมที่คุณภาพดีราคาอะไรก็ไม่ได้สูงมากมายนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกว่าเป็นคนฝรั่งเศสนะคะ น้ำหอมแต่ละอันเนี่ยก็บอกเลยเงี้ย อย่างตัวเนี้ย Avon เนี่ยเขา dedicate มาให้แบบให้ความรู้สึกว่าเป็นคนเอเชียตะวันออกคนญี่ปุ่นเนี่ยก็ให้ความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ส่วนขวดเนี้ยที่ให้ความรู้สึกว่าเป็นคนจากเทือกเขาแอลป์เนี่ยก็ใช่เลยนะคะ เป็น European มากๆเลยนะคะ โอเค คลิปนี้ยาวอีกแล้วนะคะ มีน้ำหอมทั้งหมดหลายตัวเพื่อที่จะเฉลิมฉลองคริสต์มาสกันนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะ ได้ไปหาลองกัน แล้วก็ขอให้ ทุกคนเนี่ยมีความสุขในช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามมาหลายๆคลิปแล้วนะคะ เต๋งจะพยายามทำคลิปให้มากกว่านี้ แล้วก็จะมาแนะนำน้ำหอมแปลกๆใหม่ๆให้ทุกคนได้ยินนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม subscribe กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำงานกันต่อไป แล้วก็ถ้าผิดอะไรเงี้ยก็บอกได้เลยไม่โกรธอะไรทั้งสิ้นนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ